วันนี้ยิงไป
แล้วแม่
แรงนี่
ไม่ได้เอามาเลย
เอ็นน้องนะ
ไม่ได้นี่ก่อนเด้อ
เริ่มจะตกจะ
คนเนี้ย
ไป
นะ
เราเล่า
เอาคนละอันเหรอไป
เออมันต้องเอาคนละอันไปสลับกัน
เรา
คือถึง10นะ
หนึ่ง
นี่ฝนจะตกเนาะ
สาม
สูงยังไปนะ
ไปบ่บ่บ่
สาม
อืม ไม่เห็นเล่นแต่มันนะห้องนั้น
เก้า10เสร็จแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดี
เก้า10
ดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นั่งเฉยไว้ด้วย
เก้า10
เอ๊ะเนี่ยอย่างแกได
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10
เออพี่มาถึง10จ้ะ
เอาไหมเริ่มหนึ่งไหม
ตัวจู้น้องตัวเองอะ จู้ปีเล่นตัวเองอะ
สี่
มันเล่นคนเดียวเลยนี่
เจ็ดแปดเก้า10
เฮ้ยนั่งเหรอ เออ
เลย
เอาอย่างนั้นไปละ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันแฉบ
ตกนี่มันเป็นยังไง
กับ
เก้า10
ผู้ขี้ดำแดงหมดนะยิงมานี่นะเจ็บท้องนะ
สามสี่ห้าหก
ว่าข้าเชียงนี่จะบอกชุบอีเฟิร์นอีเฟิร์น
ตก
ชุบ
ตกตีตอนนี้
นะว่าแม่งนะว่า
ต้องตกหนึ่งเหรอ
โอ้ยเอ้ยว่านี่มันตังมือน้อยก็ว่ารถใหญ่เนาะว่ะ
หกเจ็ดแปดเก้า
น่ะ
หนึ่งสอง
เรือยังรถใหญ่กับคะแนนไปแปลง
สาม
โอ้ไปพุ่งสองกัน
อ่ะเขาน้องเอาอย่างเข้าปากกันเนาะ
ห้า
น่ะ
หกเจ็ดแปดเก้า10พี่สองไปขึ้นตัวแล้ว
มันม่วน
หนึ่งสอง
ตกใส่หัวน้องก่อนเตย
สี่ห้า
เป็นแล้วพี่เป็นแล้ว
โอ้ยแต่เป็นแล้วค่ะ
จนน้องเล่นนะกันอ่ะของมันพอขนาดนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จูเล่นหมดกะ
แฮทแฮทห้องมันเล่นด้วยนะโอ้โหนะ
จูน้องกะ
อืม
สาม
เล่นโรงเรียนคนเดียวด้วยแน่นี่
หก
ต่อไป
โอ้เก่าหัวละ เอาน้อยมันปากได้กันเฮ้ยสูเฮ้ย
สอง
ไปรับโอ้โอ้
อ้าวโอ้ย
เอา
โอ้จะรับละ
รับบอก
ห้า
ไปรับบ้านเหรอ
เออ
เจ็ด
เนาะ
แปด
หาบ่อยบ่
เออไปเอาไปรับเถอะ
เก้า
ตื่นขวายแล้วนี่
อืม
ตื่นเจ้าแล้วนี่
หนึ่งสองสามสี่
กินข้าวเข้าขี้ติ๊กติ๊กนะ
ไป ไป ไปบึ้นบึ้นไปมาเร็ว
นี่
ให้รับบอก
ไป
เก้า
มาเร็ว
ตาหมอนมดนะ
แต่บึ้นบึ้นแต่
ไป เดี๋ยวบึ้นกลับมาใหม่ไป
นี่
เออไปก่อนอย่าพัดลุ่มก่อน
ไปดิ
ไป
อุ้ยเฝ้ายา
เอ้ยเฝ้ายามเหรอ
อุ้มแจ้ก็เอ้า
แพทแพทแพท
ไปย่าน้อง
เอ้า
ปล่อยน้อง
กาแฟ
เออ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 กะ เด มากะมากะ
ไม่เคยรับมันนะไป
ไปรับแล้ว
ขนาดนะ
ไปมันไปรับมัน
เดี๋ยวออกคำ
กะ
เจอ
ไป ไป บึ้นบึ้นไป
ไปกิน
ลมบ่อยอะ
ไปแล้ว
ไปเร็ว
แต่
ไป
เอาแค่กลับไป
เริ่ม
ไปมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา
ลุก ลุกขึ้น ไปไปกะ
ใหญ่เร็วเนอะ
จะไปแล้วนะ โอ้
เอา
ไป
ฮะ
มาให้โตยไผ่
ไป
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 เอ้ย
ไป
เออไป ไปลุกมาเร็ว
มากะ
ลุกขึ้น
จะมากะล่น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 
ไป
ใจ
เร็ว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 
ไป
เอาก้อนขึ้นก่อนด้วย
ใจ
ไป
เออน่ะไป
เออดื้อ
ไป
ดื้อ ไหน
กินน้ำ
นี่ ก้อน
กัน
เดี๋ยวก่อน พอมันเหงาด้วย
อยากน้ำ
เดี๋ยวกัน
แล้วก็ใส่น้ำก่อน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออ
เล่นหลาย
กินน้ำอ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำก่อนใส่นักนะ
โอ้ยความมด โอ้ยความมดอ่ะ
เออน่ากินก๊อกกันนะ
เออ
เออ
มาบ่
มาแหละ คนจ่าเหลียด้วยนั่น
ก้อย
เนี่ย
แน่แน่ แน่ ดู
ไปอยู่โตยเด้อเอาน้องไปอยู่โตยพุ่นเด้อ
ยัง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 มานอนตัวก่อบ้านนะ
โอ้
ไปอยู่โตยพุ่น
คือไปก่อโอ
ปอทำงานพุ่นเด้อ
้หนอ อยู่กับไพ่หนอโรงเรียนละมอนแน
โอ้ย
เอ่อกินน้ำแล้วกันเหี่ยว
ให้เอาเตียวมา
เออ
เดียว
อัน
แสบละแสบละ
โอ้ แดงหมดนะแฉบมาอุ้ย
อัน
แสบละขนาดน่ะ
เนาะ
เออมันแสบก้นมันแหละ
แสบ
โอ้ก้นแดงมันนะ
ขนาดน่ะ
โอ้แฉบนะแดงหมดนะดูต้อง
เออมันรู้ต้อง มอนมอนมอน
เจ็ดปูกัน
อ่ะใส่เตียว
โอ้
แป้งใส่เออแป้งใส่ได้เนาะ
ใส่
ถ้ารับ
เออ
ลอยลม โอ้
เอาละเอาละเอาไป
โอ้มันแสบก้นล่ะ
โอ้ มันเอามันเอา โอ้ เอาแอะแอะพอแมงเนี่ย
แปะเอามาไปรับบ้านเถอะ
นี่ นี่